สวัสดีครับ วันนี้ Modify Ink Studio นะครับ จะมารีวิวขั้นตอนการใช้งานของเครื่อง DFT นะครับ ตั้งแต่การเติมหมึกนะครับ จนถึงการสกรีนลงบนผ้านะครับ หรือว่าเสื้อนะครับผม นะครับ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าลูกค้าได้เครื่องไปนะครับ ก็เป็นการเติมหมึกนะครับ ปกติทั่วไปนะครับ เราก็ตะแคงแท้งนะครับ และเปิดจุกนะครับ และนำขวดหมึกนะครับ ไปเติมตามสีนะครับ ที่อยู่ในแท้งนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเปิดเครื่องนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย เราก็รอจนกว่าไฟสีแดงตรงรูปหยดน้ำนะครับ ขึ้นนะครับ กดปุ่มตรงรูปหยดน้ำนะครับ ค้างไว้เพื่อให้เครื่องนะครับ วีน้ำหมึกเข้าไปในตลับนะครับ แล้วก็เข้าไปในหัวพิมพ์นะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการลง driver นะครับ พอเราใส่แผ่นแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาติดตั้งนะครับ driver นะครับขั้นตอนนี้นะครับ เครื่องจะถามหานะครับ ให้เราเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ เครื่องมันก็จะตรวจเจอนะครับ อ่า โอเคครับผม ให้เราใส่กระดาษนะครับ ในกรณีอันนี้เครื่องเสร็จแล้วนะครับ และให้เราใส่กระดาษแล้วก็เตรียม test นะครับ เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ Setting นะครับ เข้าไปที่เครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องปริ้นของเรานะครับ แอล พันแปด อ่า Manage นะครับ Printing อ่า Performance เสร็จแล้วเนี่ยครับ มันจะมีตรงหน้าการบำรุงรักษานะครับ เราก็กดทดสอบหัวพิมพ์นะครับพอเราทดสอบหัวพิมพ์เรียบร้อยนะครับ เราก็ดูนะครับ ช่องแรกจะเป็นสีเหลืองนะครับ และดำ และสองช่องก็เป็นสีขาว สีแดง สีน้ำเงินนะครับ สีขาวจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็เราก็ใช้มือลูบนะครับ หรือว่าใช้การเอียงสะท้อนแสงเอา สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ วัสดุจะมีแผ่นฟิล์มนะครับ ผงกาว และกล่องนะครับ และเครื่องรีดครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรานำฟิล์มแผ่นฟิล์มนะครับ มาติดกับ กระดาษ เอ สี่ นะครับ ทำไมเราต้องมาติดกับกระดาษ เอ สี่ เนื่องจากเราใส่แผ่นฟิล์มไปแล้วเนี่ย เครื่องจะไม่ดูดนะครับ แผ่นฟิล์มมันจะลื่นนะครับ เราต้องใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับ ช่วยนะครับ เพื่อที่จะดึงแผ่นฟิล์มลงไปนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับ ก็เวลาวัดเซนจากการปริ้นนะครับ เวลาวัดเซนติเมตรเนี่ยมันจะง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม Acrylic นะครับ จะปรับแต่งสีได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป Open นะครับ เปิดไฟล์งานของเรานะครับ ที่เราจะ ทำการปริ้น นะครับ พอเราเอารูปเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็มาที่ Layout ก่อนนะครับ ช่องแรกจะเป็นขนาดของ Artboard นะครับ เป็นของกระดาษนะครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ผมตั้งไว้ เจ็ดสิบ อ่า เพื่อที่จะได้เผื่อกระดาษไว้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นแกน x แกน y นะครับ แกน x ก็ตั้งห่างจากขอบกระดาษสัก สองจุดห้า นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนตรงที่เราจะให้พิมพ์นะครับ เราตั้งไว้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าขนาดกระดาษ เอ สี่ นะครับ จะ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ว่า ยี่สิบเอ็ด เซน เสร็จแล้วครับ ตรงนี้เป็นขนาดของ อ่า รูปงานของเรานะครับ ถ้าเราจะเพิ่มนะครับ เราก็สามารถใส่ตัวเลขตรงนี้ได้นะครับ ผมจะใส่ขนาดสัก ยี่สิบห้า นะครับ สำคัญเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราก่อนจะปริ้นนะครับ ให้เรากลับซ้ายขวานะครับของภาพก่อนนะครับ เราจะคว่ำหน้ากระดาษนะครับ ลงบนผ้านะครับ และสกรีน เราก็เข้ามาดูที่โหมดปรินเตอร์นะครับ ตรงนี้ผมจะตั้ง อ่า เป็นการพิมพ์ทางเดียวนะครับ ความละเอียดนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สองพันแปด นะครับ ในกรณีที่เราตั้งความละเอียด สองพันแปด นะครับ เราต้องมาตั้งสีนะครับ ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ขาว หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค มาดูที่โหมดไว้ครับ ครับ เราก็ตั้งสเกลตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นศูนย์ให้หมดนะครับ เพื่อขาวมันจะได้ไม่แลบออก เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูนะครับ ว่าเราจะลงขาวตรงไหนนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสปอร์ตนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เข้ามาที่ปริ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าตรงนี้เราจะปริ้นขาว เราจะปริ้นขาวทับสีนะครับนะครับ ให้เราติ๊กนะครับ ไว้เป็นหนึ่งนะครับ print color บวก white นะครับ และ print first color นะครับ โอเค ทีนี้เราก็สั่งปริ้นได้เลยครับ เราสามารถเปิดเครื่องปริ้นนะครับ เพื่อดูการทำงานของหัวพิมพ์นะครับได้เลย พอเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็ ยกชิ้นงานของเราขึ้นมาดูได้นะครับ ก็จะสีสดสวยนะครับ ขั้นขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรานำฟิล์มที่เราปริ้นนะครับ มาโรยผงกาวนะครับ เพื่อให้ผงกาวเนี่ยครับมันติดกับน้ำหมึกนะครับ ที่เราปริ้นมา พอเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะอังไว้ในเครื่องรีดนะครับ จะใช้เครื่องรีดเอา แต่ถ้าลูกค้านะครับมีตู้อบนะครับ หรือว่ามีไดที่เป่าสติกเกอร์นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมมีเครื่องรีด ผมก็เลยจะใช้เครื่องรีดนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะครับ จะใช้เครื่องรีดเนี่ยอังกาวไว้ที่เราโรยเมื่อกี้นะครับ ให้ ให้มันละลายนะครับ ให้มันไม่เป็นเม็ดนะครับ นี่ครับ อังไว้แต่เราไม่ต้องกดทับนะครับ ให้ ใกล้ชิ้นงานเราที่สุด พอเราอังเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เตรียมพร้อมที่จะรีดลงผ้านะครับ ตรงนี้จะตรงด้านด้านที่เราอังไว้นะครับ ก็จะไม่เป็นเม็ดและกาวก็จะไม่เป็นเม็ดนะครับ ก็จะเนียนติดจะดูเนียนติดกับวัสดุไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางนะครับ แล้วเราก็ แล้วเราก็กดทับไปเลยนะครับ ความร้อนนะครับจะใช้อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ องศาเซลเซียส วินาทีจะใช้อยู่เก้าวินาทีนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำชิ้นงานของเรานะครับ ออกมาวางไว้นะครับ ให้ชิ้นงานของเรานะครับ เย็นก่อนนะครับ ถ้ายังร้อนอยู่ก็ยังแกะไม่ได้นะครับ ให้เย็นก่อน พอเย็น พอชิ้นงานของเราเย็นนั้นเนี่ย มันก็จะลอกง่ายนะครับ อ่า ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ชิ้นงานของเราเรียบร้อยนะครับ ในการสกรีนลงนะครับ งาน DFT นะครับ เป็นงานสกรีนตัวใหม่นะครับ ที่เรียกว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับ วันนี้ Modify Ink Studio ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในรีวิวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ